จริงๆวันนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราทำงานคนเดียวแล้วสำเร็จเราคงไม่มาจอยทีมหรอกจริงไหม นะตัวแนนเองก็เหมือนกันทำงานคนเดียวมันสำเร็จค่อนข้างยากมากๆเลยจริงๆแล้วมันมันไม่สนุกเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีทีมมี มีกลุ่มเวลากลุ่มไปไหนไปด้วยกันทำด้วยกันนะคะแล้วก็ ขอให้ทุกคนมั่นใจเนาะมั่นใจในตัวเองนะคะอย่าลืมสร้างคุณค่าให้ตัวเองทุกวันขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมีอย่าไปอิจฉาคนนู้นคนนี้ว่ามีในสิ่งที่เราไม่มีเพราะว่าการขอบคุณในทุกอย่างที่เรามีในจุดที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นพลังงานบวกที่มันจะกระตุ้นให้เรารู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆและดึงดูดสิ่งต่างๆที่เป็นบวกเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นด้วยและตัวเราเองก็จะกลายเป็น luckiest man in the world นะคะก็เป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกได้เช่นกันทุกๆคน